สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกโรดี้บอกดูคลิปยิงประตูชัย ยู ซี แอล กว่า ห้าพัน ครั้งรับสุดแฮปปี้เจอแฟนบอลร้องเพลงให้ โรดี้นะครับผู้ที่เป็นฮีโร่ในการซัดประตูชัยในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ได้ออกมายอมรับว่าเขาเองยังเปิดดูคลิปตัวเองที่ยิงประตูพาให้แมนซิตี้คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหนืออินเตอร์มิลานและดูวนซ้ำไปมารวมกว่า ห้าพัน ครั้งในทุกช่องภาษาในโซเชียลนะครับ โดยโรดี้เขาได้กล่าวว่าผมรู้ว่าต้องโฟกัสกับฤดูกาลใหม่แต่ผมก็ยอมรับว่าผมมักเปิดวิดีโอตัวเองที่ยิงประตูชัยในนัดนี้มากกว่า ห้าพัน ครั้งในภาษาต่างๆไม่ว่าจะเป็นสเปนอังกฤษเยอรมันและอิตาลี ผมถึงกับอมยิ้มออกมากับสิ่งที่พวกเราประสบความสำเร็จและผมก็รู้สึกว่ามีความสุขมากๆกับสโมสรแห่งนี้กับเพื่อนร่วมทีมและแฟนๆเมื่อเห็นทุกคนเฉลิมฉลอง โรดี้กล่าวต่อว่าผมคิดว่ามันพิเศษมันเป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอลที่จะสนุกไปกับช่วงเวลาแบบนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฐานะมิดฟิลด์ตัวโฮลดิ้งผมไม่เคยคิดว่าตัวเองจะกลายมาเป็นตัวชี้ขาดของเกมตอนที่ผมไปพักผ่อนมีแฟนๆเดินเข้ามาและร้องเพลงชื่นชมผม มันเหมือนชีวิตของผมได้เปลี่ยนไปในอีกแง่มุมผมรู้สึกว่าผมสามารถทำอะไรเพื่อทีมได้ตัวเองอยู่ในระดับไหนและเป๊ปเองก็พูดตรงๆเช่นกันว่าคุณต้องก้าวไปข้างหน้า บางทีผมอยากจะหยุดพักสัก สองถึงสาม เดือนเพื่อวิเคราะห์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในนัดชิงแต่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วจริงๆโรดี้นะครับเขาออกมาบอกว่าตนเองนะครับยังรู้สึกประทับใจ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เขายิงประตูชัยที่พาให้แมนซิตี้คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้นะครับ ก็ต้องขอบคุณโรดี้เลยนะครับที่นัดนั้น ทุกอย่างเป็นใจให้กับแมนซิตี้นะครับทุกคนนี่ชะงักหมดนะครับคิดว่าล้ำหน้าแต่ว่าโรดี้ไม่สนจังหวะนั้นก็เลยซัดประตูชัยให้แมนซิตี้ได้ ตรงกันข้ามถ้าเกิดว่าโรดี้นะครับเขาไม่ยิงประตูนั้นและทุกคนคือยืนเอ๋อแล้วก็เคลียร์บอลออกมา ประตูนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นและแมนซิตี้อาจจะไม่ได้เป็นผู้คว้าแชมป์ก็เป็นได้นะครับแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วแมนซิตี้ของเราเนี่ยแหละครับก็คือเจ้ายุโรปที่คว้าถ้วยบิ๊กเอียร์ในฤดูกาลนี้มานะครับมาดูข่าวที่สองนะครับปล่อยให้เกิดขึ้นอีกไม่ได้ลุคชอรับเจ็บจี๊ดเห็นเรือคว้าชิปเป็นแชมป์ลุคชอแบ็กซ้ายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมายอมรับตามตรงว่าสุดเจ็บปวดที่เห็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมร่วมเมืองคว้าที่เป็นแชมป์ในซีซั่นก่อนลุคชอเขาได้กล่าวว่ามันเจ็บปวดมากนักเตะของเราทุกคนรู้สึกอย่างนั้นโดยเฉพาะผมที่ได้เห็นข่าวของพวกเขาจากแคมป์ทีมชาติมันเจ็บเกินกว่าจะรับได้เราไม่อาจปล่อยให้มันเกิดขึ้นอีก ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เราต้องเริ่มต้นกันใหม่และไม่ปล่อยให้พวกเขาเจองานง่ายเพราะในอดีตมันดูเหมือนอย่างนั้น ในฐานะนักเตะเราไม่อาจยอมรับได้อีกต่อไปแล้ว แน่นอนว่ามันไม่มากพอ ผมรู้ดีว่าสโมสรก็รู้ ผมคิดอย่างนั้น การจะประสบความสำเร็จเราต้องลุ้นคว้าแชมป์ทุกรายการ และเอาชนะพวกเขาให้ได้ เราเองก็รู้สึกว่าเราน่าจะได้แชมป์ เอฟ เอ คัพที่ชิงกับซิตี้และยูโรป้าเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา ลุคชอก็ได้กล่าวตัดพ้อนะครับว่ารู้สึกไม่ค่อยแฮปปี้นะครับที่แมนเชสเตอร์ซิตี้อริร่วมเมืองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคว้าที่เป็นแชมป์มาครอง แล้วก็ทาบตำนานที่คว้าสามแชมป์ได้ในซีซั่นเดียวกัน อย่างว่าแล้วครับ ปีนี้มันเป็นปีทองของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ลุคชอก็ต้องยอมรับนะครับ ซีซั่นหน้าก็ว่ากันใหม่ แต่ว่าแมนซิตี้นะครับนักเตะแต่ละคนก็ไม่ผ่อนคันเร่งแน่นอนนะครับ มาดูข่าวที่ สาม กันต่อเลยดีกว่านะครับ เรือสนใจโอลิเซ่เติมเต็มริมเส้น แต่ไม่ต้องการจ่ายถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์แซมลีนักข่าวเทียนหนึ่งสายเรือใบจาก The Athletic รายงานว่า Manchester City นะครับไม่ต้องการที่จะจ่ายเงินจำนวนถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์เพื่อแลกกับลายเซ็นของไมเคิลโอลิเซ่ปีกความเร็วสูงของทางด้านคริสตัลพาเลซนะครับแม้ว่าจะมีความสนใจในตัวนักเตะนะครับเพื่อดึงมาเสริมทัพในตำแหน่งริมเส้นแทนที่ของริยาดมาเลสนะครับมาดูข่าวสุดท้ายของ อี พี นี้กันต่อเลยดีกว่านะครับข่าวนี้ก็เป็นข่าวของ ปีกที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงให้ความสนใจอีกคนนึงนะครับ เรือสนใจโดกูปีกความเร็วสูงเป็นหนึ่งในตัวเลือกริมเส้น ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าแมนซิตี้นะครับ ให้ความสนใจทางด้านเจเรมี่โดกูปีกความเร็วสูงวัย ยี่สิบเอ็ด ปีของแรน สโมสรจากลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับเข้ามาเป็นตัวเลือกอีกคนหนึ่งในตำแหน่งริมเส้น ของทีมนะครับ นอกเหนือจากทางด้านไมเคิลโอริเซ่ของคริสตัลพาเลซที่ยังคงอยู่ในลิสต์รายชื่ออันดับแรกๆของแมนซิตี้ในตำแหน่งนี้รวมไปถึงเชลซีที่กำลังให้ความสนใจด้วยเช่นกันนะครับตำแหน่งที่แมนซิตี้ต้องการนะครับก็คือกองหลังหนึ่งคนอย่างยัตโก้กวาดิโอที่ตอนนี้ดูเหมือนว่ามีข่าวมาว่ามีเครื่องบินลำหนึ่งนะครับที่บินมาจากทางด้านไลป์ซิกเพื่อมาลงจอดที่ แมนเชสเตอร์นะครับเครื่องบินลำนั้นนะครับแฟนๆบอลต่างก็คาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นทางด้านยอตโก้กวาดิโอนะครับก็ต้องมาลุ้นกันว่าเครื่องบินลำนี้นั้น จะเป็นยอตโก้กวาดิโอที่บินมาตรวจร่างกายแล้วก็เซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือเปล่านะครับ ส่วนตัวแล้วแอดมินก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ดูก่อนนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วข่าวจะออกมาเป็นยังไงก็มาลุ้นไปด้วยกันก็ต้องรอดูกันนะครับว่าพรุ่งนี้จะมีสถานการณ์จากฝั่งสีแดงหรือว่าฝั่งสีฟ้านะครับ ที่ เข้ามาเสริมทัพ มีอะไรให้ลุ้นกันตลอดนะครับช่วงนี้ช่วงนี้ก็ใกล้จะเปิดซีซั่นแล้วนะครับแล้วก็ตลาดนักเตะตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเดือดสุดๆเลยนะครับ เอาละครับสำหรับ อี พี นี้นะครับแอดมินได้นำข่าวสารต่างๆมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดว่าแอดมินมีอะไรผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยไว้ณที่นี้แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ